เบลได้มีโอกาสอ่านการทดลองหนึ่งนะคะ โดยที่เขาแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มค่ะ คือเด็กที่ถูกชมว่ามีความพยายามกับเด็กที่ถูกชมว่าฉลาดค่ะ ซึ่งหลังจากการทดลองนี้นะคะ ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว เขาก็ได้ให้เด็กเขียนถึงประสบการณ์ในการทำโจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากขึ้นมาค่ะ ซึ่งปรากฏว่าจริงๆแล้วเด็กที่ฉลาดเนี่ย เขาเขียนคำโกหกออกไปส่งอาจารย์ค่ะ ที่ว่าเขาสามารถที่จะทำได้หรือว่าเพิ่มคะแนนให้ตัวเองได้ ซึ่งในทางกลับกันนะคะ จริงๆแล้วเขากังวลค่ะที่จะไม่เป็นในแบบที่คำชม สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้ต้องการคำชมจริงๆค่ะ แต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือความใส่ใจค่ะ ที่รู้สึกว่าเรามีคุณค่าต่อการคิดถึง หรือแม้กระทั่งมีใครบางคนที่อยากที่จะทำอะไรดีๆกับเรา คิดถึงคอยห่วงใยเราเสมอมา มันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นที่ทุกคนต้องการค่ะ และมากกว่าคำชมที่หว่านแหไปเรื่อย แต่รู้สึกกดดันในบางครั้งค่ะ